สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ดเพชรยนต์คนดีคนเดิม Senior Sales ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับทางช่องรถมือสองคุณภาพดีเสรีไทยนะ ใครที่กำลังมองหา Mazda สอง ตัวท็อปสภาพสวยๆแบบไมล์น้อยมากๆนะครับ ห้ามพลาดคันนี้เลยเลขทะเบียน สองสองเก้าสอง คันนี้สีแดงรถเพิ่งล้างปรับสภาพแล้วน็อตไม่มีขยับไม่มีชนหนักเลขไมล์หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นเองสำหรับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SP Hatchback นะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับคันนี้นะ เข้ามาเป็นสีแดง ห้า ประตูนะครับ ออปชั่นจัดเต็ม ล้อแม็ก เบาะปรับไฟฟ้านะครับ จอทัชสกรีนนะ Multi Head Up Display มีมาให้ด้วยนะ รวมถึงตัวกล้องมองหลังนะครับ บอกเลยว่าใครที่หา Eco Car นะครับ หรือรถขนาดเล็กไว้ใช้งานนะ แบบขับขี่ในเมืองนะครับ แบบคล่องตัวไม่ไม่อืดช่วงล่างดีนะ ผมแนะนำคันนี้ Mazda สอง เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันว่าสภาพภายนอกภายในจะเป็นยังไงนะครับ จะสวยมากน้อยขนาดไหน แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าคันนี้สวยกิ๊บเลย สภาพน้องป้ายแดงครับ และราคาเนี่ยบอกเลยว่าออกห้างป้ายแดงนะ อีกหมื่นเดียวนี้เจ็ดแสนแล้วนะครับ คันนี้หก หกแสนเก้าสำหรับตอนป้ายแดง ลดไปเลยครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ เหลือแค่เพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้จะฟรีดาวน์ได้เลยนะ จะผ่อนเริ่มต้นประมาณสัก เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ขอย้ำนะครับคำว่ารายได้รวมหรือเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ออกรถคันนี้คนเดียวได้เลย คนเดียวไม่จบกู้ร่วมได้นะครับ รายละเอียดทั้งหมดนะครับ สอบถามได้เลยตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้อยู่ด้านล่าง ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูสภาพตัวรถกันนะครับว่าอย่างที่ผมบอกไปจริงไหมว่ารถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเข้ามานะ Mazda สีแดงเลยนะครับ นี่เครื่องยนต์ Skyactiv G เบนซินนะครับ ดูเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ดูด้านหน้าเขาสปอร์ตมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าเป็นแบบ projector lens นะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูง built-in ในโคมมาเรียบร้อยนะครับ รวมถึงเหลี่ยมสันตัวรถด้านหน้านะครับ คือรถไม่มีการเบียดการคู่อะไรมาเลยนะครับ กระจังด้านหน้าครับ ใหญ่ๆแบบนี้โครเมียมตกแต่งมาด้วยแบบนี้ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวรุ่น Mazda อยู่แล้ว ทุกรุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง Mazda สาม ไม่ว่ารุ่นไหนนะครับ ดีไซน์เอกลักษณ์เฉพาะตัวดูรู้เลยว่าเส้นสายแบบนี้ Mazda แน่นอนนะครับ ดูนะครับ ดูไฟหน้า โคมเดิมนะ ตัวชิลด้านหน้าของเดิมสวยๆ ใสๆ ใสมากนะเพราะรถใช้น้อยครับ ไมล์หมื่นกว่าโลนะครับ สภาพแบบนี้บอกเลยว่าไม่ไม่โกหกกันนะ เลขไมล์ไม่โกหกสภาพตัวรถแน่นอนนะครับ ดูเลยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย คันนี้ฟรีดาวน์ได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้นะครับอ่ะมาดูกันต่อรายละเอียด อย่างตัวกระจกนี้คันนี้รู้สึกว่าน่าจะยังไม่ได้ติดฟิล์มนะ หรือไม่ก็ฟิล์มค่อนข้างใส กระจกบานหน้าเนี่ย part เดิมนะครับ กระจกฝั่งซ้ายเนี่ย part เดิมหมดเลยอ้อรถติดฟิล์มมาให้แล้ว ติดฟิล์มมาอยู่แล้ว จากเจ้าของเดิม มีลายน้ำอยู่ กระจก part เดิม กระจกมองข้างมาพร้อมตัวไฟเลี้ยวมือจับสีเดียวกับตัวรถ และเป็นกุญแจแบบ keyless นะ มาด้าเขาจะมีระบบเวลาเราเดินออกห่างตัวรถแล้วรถจะล็อกออโต้ อันนี้เขามีมาให้ นะดูนะครับเหลี่ยมสันตัวรถนี่คือเงามากเครื่องยนต์เบนซินนะครับรองรับถึง อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้หมด นะแล้วล้อแม็กครับคันนี้ล้อแม็กขอบสิบห้าดิสหน้าดัมหลังยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดอันนี้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับเพราะยางเนี่ยหมดอายุแล้ว นะครับยางติดรถคือดันลอปรถปียี่สิบสองนะเราเปลี่ยนยางให้แน่นอนคันนี้เปลี่ยนยางป้ายแดงให้เลยนะครับสี่สามเก้าครับผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย เริ่มต้นนะครับฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้ใครหา Mazda สองสภาพสวยผมแนะนำคันนี้เลยนัดชมดูรถคันจริงได้นะถ้าใครเห็นคลิปจบแล้วนะครับต้องการจะดูรถคันจริงอีกรอบนึงยินดีเลยนะครับมาเลยครับสุวินทวงศ์สี่สิบหกบริษัทเพชรยนต์หรือถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วต้องการจองก็โทรเข้ามาจองกันได้ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองนะครับทีนี้มาดูด้านท้ายกันนะครับไฟท้ายนะครับตัวไฟเบรกไฟหรี่เนี่ยเป็น แอล อี ดี นะโคมเดิมแน่นอนแล้วก็โลโก้ Mazda สองนะครับโลโก้ Mazda แล้วก็สัญลักษณ์เครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับติดอยู่ครบครับกระจกบานหลังก็ของเดิมมีเซ็นเซอร์พร้อมกล้องถอยจอด นะเดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ดูนะว่าระบบถอยจอดเขาทำยังไงนะครับเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูก่อน คือต้องบอกว่าสีสีเงามาก นะ ด้านในก็เก็บของได้นะครับเก็บของวางคงวางของได้เบาะด้านหลังพับปรับได้ครับเบาะหลังสีดำนะและสภาพนะครับดูสีด้านในด้านๆแบบนี้ โอ้โหรายละเอียดเดิมจริงๆนะครับ หัวน็อตเดิมครับ สภาพมาแบบนี้ไม่ไขไม่ขยับแน่นอนครับตัวบอดี้ตัวรถไม่มีร่องรอยการชนหนักมานะ ให้ดูจากสภาพ พร้อมใช้ครับคันนี้ สี่แสนต้นๆนะครับได้รถ อายุรถประมาณสัก สามสี่ ปีนะครับสภาพสวยๆแบบนี้ผมมองว่าคุ้ม นะใครที่มีงบอยู่ประมาณแบบไม่ข้าม ห้าแสนนะแล้วกำลังเปรียบเทียบรถอีโคคาร์นะ Mazda สองเป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจ นะครับอย่างเช่นคันนี้ที่ผมให้ดูนะเพราะไมล์น้อยจริงๆเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู อ่าผมให้ดูเลขเลขไมล์ก่อนนะขออนุญาตนั่งนะครับเดี๋ยวค่อยดูออปชั่น เลขไมล์หมื่นแปดเกือบเกือบหมื่นเก้า นะครับเลขไมล์หมื่นแปดเกือบเกือบหมื่นเก้าแล้วก็ได้พวงมาลัย multifunction นะครับที่มาพร้อมตัว Cruise Control มี Cruise Control มาแล้วนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ นะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้มี Paddle Shift ด้วยด้านซ้ายเป็นลบด้านขวาเป็นบวกไฟหน้าเปิดปิดออโต้มีให้ครบเลยเท่านั้นไม่พอนะครับ ด้านซ้ายที่ปัดน้ำฝนปรับตั้งหน่วงเวลาได้ นะอ่านะครับ แล้วก็ตัว Mazda เนี่ยเขาจะมีระบบ Traction Control ที่มีมาให้อยู่แล้วนะครับป้องกันการลื่นไถลและ i-Stop นะครับก็เวลารถหยุดนิ่งรถจะดับเครื่องอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เขามีมาให้นะครับส่วนอ่าตรงนี้นี่ Multi Head Up Display มีเห็นเห็นไหมที่เขาบอกเลขมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดได้นะมันมีโหมดให้เปิดปิดอยู่นะครับจะมีอยู่ในรุ่นของตัวท็อปนะครับออปชันตัวนี้นะครับแล้วก็ส่วนจอเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะครับเชื่อมต่อบลูทูธฟังพงฟังเพลงวิทยุวิทยุได้มีเซ็นเซอร์ถอยมีกล้องให้ดูด้วย นะครับ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ออปชั่นพร้อมใช้ น่าใช้ คอนโซลดีไซน์สวย บุหนัง แอร์เย็นนะครับ เกียร์อัตโนมัติพร้อม shift lock และปุ่ม control บริเวณมือของเรานะ เนี่ยดูมันมันใช้งานง่ายนะครับ กว่ารุ่นไหนๆเลยนะครับ Mazda นี่แหละออปชั่นเขาให้ดี นะครับ ใครสนใจทักทายได้เลยนะ โทรได้เลย รถสวยมาก เบาะไม่ต้องเก็บงานด้วย เบาะทรงสปอร์ต เบาะหนัง two-tone นะ เบาะหนัง two-tone ตึงๆแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็คันนี้มีเอกสารอะไรมาบ้างอ่าเล่มรถระบุชัดเจนนะ รถปียี่สิบสองนะครับ รถมือเดียวนะ รถมือเดียวเป็นรถบุคคลเข้ามาด้วยนะครับ คันนี้นะสี่แสนกว่าบาท สี่สามเก้า ฟรีดาวน์ได้เลยครับ Mazda สอง คันนี้ตัวท็อปดูสภาพตัวเบาะอะไรต่างๆนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ Memory Seat ได้ด้วยนะสำหรับตัวรุ่นนี้ นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูโครงสร้าง โครงสร้างตัวรถครับ สติกเกอร์อะไรต่างๆ บอกแรงดันลมยางมกประเทศไทย บอกให้ครบเลยแผ่นเพจตัวรถอยู่ตรงนี้เลยข้างคนขับเลย นะของเดิมนะครับของแท้ครับ น่าใช้ครับ Mazda สอง คันนี้นะครับ สี่สามเก้า ผ่อนสบาย นะครับ เจ็ดพัน กว่าบาท นะแล้วก็ด้านหลังนะครับ เพดานสวยสะอาดสะอ้าน ด้านหลังนั่งได้สามท่านมี belt สามจุด นะครับ มี ISOFIX ด้วย วางคาร์ซีทได้ นะใครมีเด็กเล็กใครมีลูกนะครับ วางคาร์ซีทได้ นะครับอ่านี่เลยนะ สภาพสวยจริงๆ สวยทุกจุดเลยรถเข้าใหม่คันนี้สำหรับ Mazda สอง นะครับ ใครที่มีเงินเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะ ขอย้ำว่า หมื่นหกพัน หลังหักประกันสังคมนะครับ แล้วมีเครดิตอายุงานเกินปีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะ ไม่ต้องค้ำเลยถ้ามาเงื่อนไขนี้ หรือถ้าใครไม่มีเครดิตก็มาเช็คยอดจ่ายกับผมก่อนได้นะครับ มาคุยกันได้นะ เบอร์ติดต่อผมเบอร์เดิมเลยด้านล่างผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับทีนี้มาดูฝั่งคนนั่งด้านหน้าซ้ายกันบ้าง ดูเบาะครับ ตะเข็บขาวนะครับ stitching สวยนะครับ เบาะหนังโคมลาย Mazda สอง มาเลย ติดรถมาเลยนะครับ มีแผ่น scuff plate ลวดลาย Mazda สอง มาให้ด้วย และโครงสร้างครับพอเรามาดูใกล้ๆเห็นไหมครับ ของเดิมเหมือนกันนะ ของเดิมหมดเลย นะครับ สภาพตัวรถสวยสวยทุกจุดครับ คันนี้ต้องบอกแบบนี้ รวมถึงแผงประตูด้านในด้วย กระจกเปิดปิดไฟฟ้า นะ ในงบประมาณ สี่แสนต้นๆนะครับ ได้รถแบบนี้ไปใช้นะ ผมบอกเลยว่าคุ้ม คุ้มหนึ่งคือไมล์น้อย คุ้มสองคือรถมือเดียว คุ้มสามนะครับ คือได้รถที่ราคาหายจากป้ายแดงไป สองแสนห้าหมื่น และคุ้มที่สี่นะครับ คือคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์แบบไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลย ถ้าใครหารถมือสองแบบไม่อยากใช้เงินออกรถนะครับ และผ่อนไม่ข้าม แปดพัน นะ อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กลางๆนะครับ แนะนำคันนี้เป็นทางเลือกเลยนะครับ ป้ายทะเบียน สองสองเก้าสอง Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SP Hatchback คันนี้นะครับ สนใจโทรเข้ามาเลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยอ่ะขออภัย สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ บริษัทเราใหญ่โตนะครับ เรามีรถมากมายหลายรุ่นเนี่ยตรงนี้มี Yaris Ativ ด้วย นะข้างๆผมก็จะเป็น Altis นะครับนะสนใจนัดหมายเข้ามาดูรถได้นะรถยังว่างนะครับน่าสนใจมากสำหรับ Mazda สอง คันนี้อันทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้าเดี๋ยวมาดูว่าห้องเครื่องเนี่ยคันนี้สภาพเป็นยังไงมีชนหนักมาไหมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับนะเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G สี่สูบเครื่องยนต์เดิมเลย นะบอกเลยว่า Mazda นะ จังหวะเวลาสตาร์ทเครื่องนะเขามีเอกลักษณ์มาก นะบอกเลยใครใช้รถ Mazda จะทราบดีนะมันจะมีจังหวะของเขาอยู่นะจะไม่เหมือนรถรุ่นอื่นเลยนะครับแล้วก็ห้องเครื่องเดิมสายพานหน้าเครื่องทำงานปกติครับพัดลมหน้าเครื่องทำงานปกติด้วยนะมันจะอยู่ด้านในนะมันจะมองยากนิดนึง นะครับ ทีนี้มาดูหลังเครื่องครับดูสภาพหลังเครื่องเห็นไหมครับตัวโครงสร้างสีแดงๆนะครับ นี่คือสภาพเดิมหมดเลยรถไม่มีการเฉี่ยวชนอะไรหนักๆมานะครับ หัวน็อตฝากระโปรงนะครับเนี่ยตัวฐานของฝากระโปรงเนี่ยมีโลโก้ Mazda อยู่ตามซอกอันนี้ก็ของเดิมเหมือนกัน น็อตหัวโช้คเบ้าซุ้มโช้คตะเข็บเม็ดอาร์คครับโครงสร้างด้านหน้าเดิม นะคือต้องบอกว่าคันนี้สวยนะสีเนี่ยเพิ่งล้างเลยรถเพิ่งล้างนะสวยมาก แล้วเนี่ยล้างให้ดูแบบงานละเอียดเลยงานเดิมเลยคันนี้ไม่ได้ชนหนักอะไรพลิกคว่ำไม่มีนะครับแบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับส่วน น็อตหัวโช้คด้านหน้าซ้ายนะเบ้าซุ้มโช้คเหมือนกันครับเม็ดอาร์ค เดิมนะครับโครงสร้าง ด้านข้างครับเดิมเหมือนกันให้ดูตามซอก ฐานฝากระโปรงนะครับหัวน็อตฝากระโปรงเดิมเหมือนกันมีโลโก้ Mazda อยู่เช่นกันนะครับและตัวฝากระโปรงอันนี้ก็จะเปลือยๆมาแบบนี้เลยนะ เปลือยๆแบบนี้เลย ชิ้นงานเดิมโรงงานครับ การันตีไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไม้นะครับก็อย่างที่ทราบนะครับคันนี้รายละเอียดเดิมทั้งคันนะแล้วก็ราคาไม่แรงหายจากป้ายแดงไป สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับเหลือเหลือแค่เพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวท็อปคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนกันอยู่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับรายได้ผู้เช่าซื้อ หนึ่งหมื่นหกพัน ขึ้นไป หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปเครดิตดีเกินหนึ่งปีอายุงานเกินหนึ่งปีนะครับออกรถได้ทุกอาชีพฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับคันนี้ยอดจัดได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่กำลังมองหา Mazda สอง นะครับรุ่นนี้สเปคแบบนี้อยู่ห้ามพลาดเลยโทรหาผมได้เลยครับเบอร์ด้านล่างครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับน่าสนใจมากสำหรับคันนี้นะ สี่แสนกว่าบาทครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะถ้าสนใจก็มาหากันได้ครับที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนี่เองนะเราอยู่ชานเมืองกรุงเทพนะครับ ได้รถสวยคัดเกรด เอ ไปใช้แน่นอนใครที่มาหาเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันติดตามช่องผมไว้หน่อยนะครับติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับใครที่หารถมือสองอยู่นะครับช่องรถมือสองคุณภาพดีเสรีไทยครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ